Ford Ranger Double Cab เครื่องยนต์ สองพันสอง เกียร์ออโต้ เลขไมล์หกหมื่นกว่าโล ปี สองพันสิบแปด เอ็ม วาย สิบแปด Minor Change แท้ๆ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ที่การันตีว่าขายถูกที่สุดในประเทศไทยณวันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับภูมินะครับช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา ซี เอส ผมเต้นผมอยู่ที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีครับด้านข้างผมคันนี้คือ Ford Ranger XLT นะครับผมปี สองพันสิบแปด หรือรุ่น Minor Change หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่เลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองและณวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมการันตีว่ารถคันนี้ผมขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับรถคันนี้การันตีว่าสวยนะครับไม่ใช่ว่าถูกแล้วรถมีปัญหานะครับแต่เพราะอยากจะลองอยากจะ test ดูอยากจะสัมผัสเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับจริงๆอ่ะหามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่เจอแต่รถแต่งเต็มมาเลยนะครับผมตัวผมเองอ่ะอยากจะได้แบบเรียบๆ clean clean แบบนี้เลยนะครับและบังเอิญว่าสีคันนี้เนี่ยโดนใจและชอบเป็นการส่วนตัวคันนี้ในส่วนของ fitment ภายนอกนะครับคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมแต่ขอความเป็นธรรมลูกค้านะครับถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของราคาอยากให้ลูกค้าเปรียบเทียบในรุ่นของ Minor Change เหมือนกันนะครับหลักๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Headlight Max นะครับคันนี้จะได้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถ fitment เดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับการันตีว่า body สวยอาจจะมีเก็บสีมาบ้างตามอายุตามปีรถนะครับผมตัวรถเนี่ยสายจอดจริงๆเลยนะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมดอกยังหนาอยู่ยังคงสามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยและคันนี้นะครับเป็นรุ่นของ XLT นะครับซึ่งณสมัยนั้นน่ะถ้าเป็นโมเดล line-up ของ สองจุดสอง เนี่ยก็คือถือว่าท็อปที่สุดละแต่ว่าถ้าเกิดว่าท็อปกว่านี้เนี่ยจะเป็น Wildtrak สองจุดศูนย์ นะครับท่านเจ้าของอ่ะแกกังวลเรื่องของเครื่อง สองจุดศูนย์ บี ไอ Turbo แกก็เลยซื้อแค่ สองจุดสอง ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์รุ่นแรกเนี่ยมักจะมี defect และก็มีจริงๆด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครเน้นเครื่องยนต์จบๆเกียร์จบๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า รุ่นเกือบจะสุดท้ายแล้วกันนะครับผมอ่ะเชียร์เครื่องยนต์ตัวนี้มากกว่านะครับถ้าเน้นในแง่ของการใช้งานเป็นหลัก และสภาพสีโดยรวมของรถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับอ่ะสุภาพสตรีเป็นคนใช้รถนะครับผมก็อาจจะไม่ได้อินเหมือนสุภาพบุรุษนะครับที่จะคอยเช็ดถูดูแลตลอดนะครับตัวรถเนี่ยอาจจะมีคราบน้ำบ้าง มีริ้วรอยขนแมวบ้างนะครับและต้องบอกก่อนเรื่องหนึ่งนะครับสีจริงสวยกว่าในกล้องสวยกว่าในรูปนะครับผมทีนี้ถ้าท่านใดนะครับไม่เคยดูรถแบรนด์ Ford มาก่อนนะครับต้องขอความเป็นธรรมตรงที่ว่าแบรนด์ Ford เนี่ยเนื้อสีเนี่ยครับเขาจะมีความหยาบกว่าแบรนด์ตลาดนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับเขาจะมีความเป็นผิวส้มกว่าแบรนด์ตลาดเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ผมถามผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford มาละนะครับซึ่งพี่พี่ท่านหนึ่งแล้วกันนะพี่ท่านหนึ่งนะแกอยู่ Ford มาเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับแกก็บอกว่า Ford เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับโทนสีของเขาเนี่ยจะมีความหยาบกว่าแบรนด์คู่แข่งอย่างแบรนด์แบรนด์ตลาดละกัน ในส่วนของภายในนะครับด้วยความที่ว่าเพิ่งรับเข้ามา แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับภายในอาจจะเลอะนิดนึงนะครับต้องเคลียร์กันตรงนี้ก่อนนะนะครับผมพยายามจะ keep ราคาเนี่ยให้ช็อกตลาดเลยนะครับเบาะอาจจะมีขาดบ้างเล็กน้อยนะครับดังคำที่ว่าสุภาพสตรีใช้รถนะครับผมพูดแบบกลางๆนะเพราะว่าสุภาพสตรีที่รักรถก็มีนะครับผมตัวรถเลขไมล์หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรรับประกันไมล์แท้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะมี story สั้นๆ วันที่ได้รถมาด้วยนะครับลูกค้าจะได้สบายใจนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดกังวลว่าเอ้ยผมกอไมล์มาหรือเปล่านะครับผมมีประวัติศูนย์ล่าสุดให้ลูกค้าชมด้วยนะครับตัวรถเนี่ยเพิ่ง service ล่าสุดเนี่ยเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือปีนี้นะครับตอนที่เลขไมล์หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับผมให้ลูกค้าชมได้แต่ออกสื่อไม่ได้นะครับตัวรถเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับรุ่นนี้เรียกได้ว่าออปชันเนี่ยเกือบเกือบรุ่นท็อป Wildtrak เลยนะครับอ่าคือ Wildtrak เนี่ยอยากให้มองว่าเป็นรุ่นพิเศษแล้วกันนะครับ Cruise Control ระบบความปลอดภัยกระจกมองหลังตัดแสงนะครับรวมถึง detail อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่มีอยู่ในรถคันนี้เรียกได้ว่าหล่อแน่นอน เครื่องยนต์นะครับเดิมๆไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้น หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคุณคุณใช้ได้อีกนานไม่ต้องกังวลนะครับผม สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์อัตโนมัติ หก speed พอเป็น เอ็ม วาย สิบแปด เนี่ยเขาได้ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นหนึ่งนะครับที่จบที่สุดของแบรนด์ Ford เลยนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่ใหม่กว่านี้นะครับเขาเปิดตัวมาก็อาจจะมี defect อยู่บ้างนะครับตอนนี้ก็ยังอาจจะยังมีอยู่นะซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าตัวผมเองน่ะไม่ค่อยถนัดแบรนด์นี้เท่าไหร่นี่เป็นครั้งแรกที่อยากจะลองอยากจะได้สัมผัสเขาเช่นกันและบทสรุปของ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับหรือรุ่น Minor Change นะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังหากระบะ สี่ ประตูสักคันหนึ่งที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาเนี่ยผมมั่นใจตอนนี้เลยนะครับถูกที่สุดในตลาดนะครับณวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตัวรถภาษีไม่ขาดนะครับผมตัวรถสภาพดีหมดทุกอย่างเพราะว่าเลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับการันตีไมล์แท้ด้วยนะครับผมได้ลองขับสั้นๆนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับหนึ่งคือช่วงล่างเขาดีมากนะครับต้องยอมรับตามความเป็นจริงเลยนะครับช่วงล่างเขาเนี่ยแน่นเกาะถนนมากนะครับตัวรถเนี่ยด้วยความที่ว่าน้ำหนักอาจจะเยอะนิดนึงยังไงเนี่ยอัตราเร่งตีนต้นก็อาจจะติดอืดหน่อยนึงนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ดีสำหรับหลายๆคนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราจอดอยู่กับที่เนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะครับ พอเราขับเร็วขึ้น พวงมาลัยเขาก็หนักขึ้นนะครับผมตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด ซึ่งยังถือว่าใหม่มากๆนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แจ้งก่อนเอาให้ชัดนะฮะภายในอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นสุภาพสตรีใช้นะครับ เครื่องยนต์อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นสุภาพสตรีใช้แล้วเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้อินเรื่องของการดูแลรักษารถอะไรเป็นพิเศษอะไรนะครับ ต้องคุยกันตามความเป็นจริงเลย ตัวรถเนี่ยการันตีเรื่องของ body ว่าสวยเครื่องจบเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะ แต่มีริ้วรอยทั่ว ๆ ไปตามการใช้งานนะครับผมแจ้งแบบนี้นะครับ พี่เจ้าของที่เป็นผู้ชายเนี่ยแกอยู่เนเธอร์แลนด์นะครับ แกก็ใช้แค่เวลาแกมาประเทศไทยนะครับอ่ะต้องบอกโปรไฟล์รถให้ชัดนะครับผมพี่ผู้หญิงแกไม่ถนัดขับ เพราะว่าคันมันใหญ่นะครับ แกก็เลยเดี๋ยวจะขายไปซื้อรถเล็ก ๆ ใช้จะคล่องตัวกว่า ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับณยุคณสมัยนั้นนะตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเขาเลย เครื่องจบกว่านะครับคันนี้ทำราคามาได้ถูก เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ บอกตรงๆอ่ะคาสปาไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายของเหลวให้นะครับแล้วด้วยความที่ว่ารถยังใหม่อยู่ มันไม่มีอะไรต้องแก้ไขเลยนะครับ ก็เลยทำราคามาได้ค่อนข้างจะแบบถูกเลยแหละนะครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยเลยแหละนะครับ ลูกค้าลอง search ผ่านเว็บไซต์ขายรถก็ได้นะครับ ของตลาดรถก็ได้นะครับผม ผมการันตีว่าคันนี้อันดับต้นๆเลยนะครับ แต่ขอความเป็นธรรมว่าขอให้เทียบกับปี สองพันสิบแปด ด้วยกันหรือตัว Minor Change ด้วยกันนะครับผม การันตีว่าใครหาใช้งานเนี่ยคุ้มแน่นอน รถอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ เคลียร์กันก่อนนะครับเคลียร์ก่อน คันนี้ไม่ได้รับทำ car spa นะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยถนัด แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยที่ไม่ส่งเข้าห้องพ่อค้าตอนนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะได้ลองขับและได้สัมผัสกับเขาดู อยากจะได้เรียนรู้กับเขาอยู่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้น แจ้งก่อนว่าถ้าถึงสิ้นเดือนนะครับรถคันนี้ยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเข้าห้องพ่อค้านะครับ เพราะว่าห้องพ่อค้าเนี่ยพูดกันตามจริงเลยนะครับ ถ้าเลขไมล์ประมาณนี้สเปครถแบบนี้นะครับ ราคาผมได้ดีกว่านี้นะอ่าผมผมเคลียร์แบบชัดเจนนะครับอ่าผมเคลียร์แบบชัดเจนเลยนะ อันนี้อยากจะลองอาดู feedback ของลูกค้าของผมดูว่าลูกค้าชอบไหมสไตล์นี้นะครับเผื่อจะได้ศึกษาแล้วก็อนาคตเนี่ยจะเอาเข้ามาขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ปี สองพันสิบแปด ด้วย Minor Change เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้เลขไมล์หลักหมื่นโลนะครับ ลูกค้าเช็คเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายถูกแล้วรถมีปัญหา รถดีมากๆเลยนะครับ รถดีมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าดีเยี่ยมเลยแค่ อาจจะต้องไปทำ car spa นิดนึง ขัดสีหน่อยนึงนะครับผมส่วนยางเนี่ยยังพร้อมใช้งานอยู่ช่วงล่างยังดีอยู่นะครับผม รถคันนี้จอดอยู่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เล่มพร้อมโอนเลยนะครับ เล่มอยู่ที่ผมแล้วนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลยนะครับผม เอ็ม วาย สิบแปด แท้ๆเลยนะลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการซื้อในรูปแบบของจัดไฟแนนซ์นะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ ผมขอบวกเพิ่ม สามหมื่น บาทนะครับ ยอดจัดไม่ต้องกังวลนะครับ ยอดจัดเกือบ ห้าแสน เพราะราคาตลาดอ่ะถ้าเป็นรถที่เก็บงานพร้อมๆเลยเนี่ยทะลุเลขสี่หมดนะครับอ่าการันตีว่าใครได้คันนี้คุ้มแน่นอนไม่ต้องคิดมากนะ แต่ถ้าราคา สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ขออนุญาตสะดวกขอรับเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับผม ก็ฝากคันนี้ไปด้วย รถอยู่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม เบอร์โทรขึ้นไปให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา ซี เอช ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่า เอ่อ พี่ผู้หญิงอะครับ แกแกขับรถใหญ่ไม่ค่อยสะดวกอะนะครับอ่าเห็นไหมเอ่ยในกล้องเห็นไหมเห็นเนาะ หกหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับอ่านี่นะครับ